ลูกศิษย์ทาเคโซคนสุดท้ายคนที่ห้าที่หาเจอ ดูกันว่าจะโดนกี่รอบนะครับ เล็บดำเชียวอัตสึเห็นมันใช้ยางี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้คาตานะดาบพายุที่มึงได้มาเลย ไม่มีอะไรครับ ไม่แพรรี่อยู่แล้ว แพรรี่แล้วแม่งเจ็บ หลบอย่างเดียวจ้า
まずはおめえ、次が竹蔵。竹蔵は弟の敵。敵を討たねば。
มันคือศึกแห่งชัยชนะ บ้าเปล่า มันทาเคโซอะไรบ้าเปล่า เรียบร้อย
切り合わずに済んだのよ。
ตุ้งตุงตุ้งตุงตุ้งตุงคนที่ห้าเกิดจะดูมีวิดีโออะไรบ้างนะครับคัตซีน
あんたがシャニムに暴れたせいで
เอาทาเคโซโผล่มาเลยครับ
俺が血を吸ってるぞ。あいつら張り合いなかったか。
竹蔵と戦いたい。
だったら運がいい。あっちも意気込んでる。
てめえも弟子の一人か。
ただの流浪人だ。似た者の一人。
นี่แหละครับทาเคโซตัวจริง
川に沿って南へ進んでる。
ลงใต้ไปตามแม่น้ำที่มุ่งทะเล
その竹蔵、
ทาเคโซจะพบเจ้าใต้ต้นไม้ประลอง
今鍵原となったはず。
หวายมาทีเซอร์ เครื่องรางหัวใจแกร่งของทาเคโซ เพิ่มประสิทธิภาพวิชาฟื้นฟูเล็กน้อย ขว้างไหสาเกให้ศัตรูพังงะเออเยี่ยม โคตรเกรียน เท่านี้ครับ เจอลูกศิษย์ทาเคโซคนท้ายก่อนจะเจอทาเคโซที่ตอนใต้